รีบเหมือนกัน
อย่าลืมนะ
ครับ
นี่
นะ
โอ้เอาอะไรมา
มาที่ วันไม่ใช่ใกล้ครับอาทิตย์นี้เลยครับ อาทิตย์ที่จะถึงครับ ก็มีรูปสมาชิกให้ดูครับ แล้วก็ มีเบอร์หนึ่งนะครับ เป็นสมาชิกในครอบครัวไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ จะถึงวันเลือกตั้งแล้วครับ นะ ก็ตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนะที่น่าจะ เลือกกันที่
บอกช่วย
คนนี้นะครับ วันอาทิตย์นี้แล้วนะครับ
ครับวันที่ถึงนี้
ครับวันที่จะถึงแต่เข้าไปทางตลอนี่เลยครับ ตลอก็ดีนะตลอก็สวน
โอ้มื้อเย็นไม่ทาน
นี่แหละที่เรามาทำใบสีวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับช่วยไปเลือกตั้งหน่อยนะครับ
หนู
วันที่ เขาก็ไปสอนหนังสือที่โรงเรียนบ้านสัตหีบอยู่ นะ ขอเสียงสนับสนุนด้วยวันที่วันเลยนะครับ
ครับ
จะบอกว่าวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับ
เออ
วันอาทิตย์นี้แล้วนะ เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวอะไรนะเบอร์7ถึงเบอร์12นะครับ ขอเสียงสมาชิกให้ครบๆเลยนะครับ
ก็ลงก็มันก็จะได้ทำงานไปได้
ครับผม
กระโดดกระเดกแซมๆกันมันยังไงอ่ะ
งานไหนพัฒนา
ครับเพราะตรงนี้มันของจริงนี่มันของจริงไอ้ตรงนั้นเพียงนโยบายทั้งนั้นแหละแล้วเดี๋ยวก็ กระจายออกไปนะนายกตลอดไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอเสียงจากสมาชิกในครอบครัวทุกคนเลย ครับสบายดีครับ ปลูกต้นไม้ด้วยครับ ครับผม ขอเสียงสนับสนุนจากอาบรรยงด้วยนะครับ
ค่ะยงค่ะขอบคุณมากนะคะ
เบอร์หนึ่งนะครับ ขอเสียงสนับสนุนจากบ้านเนี่ยทุกๆคนเลยยกเบอร์หนึ่ง
อ๋อค่ะ
นะสมาชิก7 ถึง 12นะช่วยไปเลือกตั้งหน่อยขอเลือกครบๆเลยนะเลือกยกทีมนะ นะ
อ๋อค่ะอาทิตย์นี้วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นี้แล้ว
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างพี่
เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ช่วยไปเลือกตั้งหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เองนะครับคือพอดีอย่างนี้เรื่องเนี่ยเพิ่งสรุปเมื่อวานนี้เอง นะว่าได้วัคซีนแล้วก็ให้ที่
ก็ขอเสียงสนับสนุนด้วยนะครับน่าจะได้มาดูแลรับใช้กันต่อนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ทานข้าวยังคะ
ยกเบอร์หนึ่ง สมาชิกเบอร์7ถึงเบอร์12 7 ถึง 12ครับครับ อันนี้เขต 3ก็จะ
ไหนรู้ยัง
รู้แล้วผมนอนหลับฝันเมื่อคืนนั้นแล้ว
ขอชมบ้านหลังนี้หน่อย
บ้านหลังนี้สวย
อ่านหนังสือใช่ไหมเนี่ยคากาลาดอ่ะ เขาเรียกอะไรสวนแล้วก็มีลงรถมีสวนอะไรพวกนี้ขอเสียงสนับสนุนที่ด้วยนะครับ เลือกนายกเบอร์ 1สมาชิกเบอร์ 7ถึงเบอร์ 12ขอเชิญ อ๋อ ไปย้ายครอบครัว
สวัสดีครับวันอาทิตย์7 ถึง 12ทั้งหมดเลย
นะครับลุงยง ได้ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ นโยบายกลัวหมากลัวหมา
ลุงสวัสดีครับ โอ้ยเคยมา ไม่เคยมาได้ไงใช่จำได้เคยมาตาเคยเล่าให้ฟังว่าสนิทกับนายกอยู่ตั้งแต่รุ่นพ่อเขาถึงว่า
แต่รุ่นพ่อ ถึงแม่งยัง 8 เสียงอ่ะ8 คนอ่ะที่บ้าน
ขอหมดเลยนะขอ8 เสียงเลยนะ
โอ้แต่จะไม่ได้คนหนึ่ง
ไม่อยู่นะ
เขาอยู่สวีเดน
ป้าช่วยได้แน่นอนเลย
นี่ตระกูลลงอยู่ลง ยงตระกูลเดียวกันหมด
ปลื้มใจปลื้มใจ
ยงนี่เหรอ ป้าครับ
ปังแกจะไหม้ก่อนนี่
ปังกำลังหอมเลย ขอคะแนนทั้งหมดเลยนะครับจะได้ไปรับใช้
นะครับ
ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับวันอาทิตย์นี้แล้วนะฮะ8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นนะครับ
สบาย แกไม่ค่อยสบายวันนี้สองหลังติดกัน
ครับครับครับ
หลานชายซื้อนี่ตกไปรดน้ำต้นไม้ให้เขาแทบทุกวัน
อันนี้เป็นนโยบายใหม่นะครับนโยบาย
นโยบายใหม่
ใหม่แล้วใหม่ทุกวันเลย
ไหน ไป
สวัสดีครับพี่น้องชาวเทศบาลเมืองสัตหีบทุกท่านนะครับ วันนี้ก็คงเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบนะครับซึ่งก็ ถือว่า เป็นระยะเวลาพอสมควรที่ทุกทีมได้ออกไปหาเสียงนะครับก็อยากจะถือโอกาสนี้นะครับขอเสียงสนับสนุนจากพี่น้องชาวสัตหีบทุกคนนะครับช่วยสนับสนุน นายกเบอร์ 1นะครับและสมาชิกสภาเทศบาล เบอร์ 7 ถึงเบอร์ 12 นะครับเพื่อที่จะได้ ดำเนินการเรื่องการสานต่อโครงการต่างๆนะครับที่เคยได้ทำมานะครับขอยืนยันกับพี่น้องชาวสัตหีบทุกคนว่าความตั้งใจในการทำงาน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและในอนาคตก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ และก็นอกจากมีความตั้งใจในการทำงานเหมือนเดิมแล้ว ความซื่อสัตย์สุจริตที่เราทำในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็เช่นกัน เราก็ยังคงจะรักษาคุณภาพของพวกเรานะครับ โดยมีการเสริมกลุ่ม คนรุ่นใหม่เข้ามาอยู่ในทีมอีกหลายคน นะรวมทั้งพี่น้องชาวสัตหีบที่สนใจในเรื่องของการเมืองท้องถิ่น ได้เข้ามาร่วมงานในครั้งนี้นะเพื่อเป็นการสานต่อโครงการต่างๆนะครับ และก็ถือโอกาสนี้นะครับขอเชิญชวนพี่น้องชาวสัตหีบทุกคนทุกท่านนะครับ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับในหน่วยเลือกตั้งต่างๆนะตั้งแต่ ในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนะครับ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะก็อยากจะขอให้ทุกท่านช่วยกันไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้ครบทุกคนนะครับ และสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรารักษาสิทธิ์ของเรานะครับ ไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียงนะครับ ตั้งใจนะครับไปใช้สิทธิ์ของท่านนะอย่างภาคภูมิใจนะครับ เพื่อ เทศบาลเมืองสัตหีบนะที่รักของเราทุกคน ขอบคุณทุกคนครับ